ข่าวด่วนครับทุกคนนายห้างชื่อดังโผล่คอมเมนต์ในข่าวของช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับนายห้างฮักดีเรคคอร์ดนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับสั้นๆแต่ได้ใจความมากเลยครับโดยมีข้อความครับที่บอกว่าพูดไม่คิดคิดไม่พูดนั่นเองครับซึ่งแปลความหมายได้ตรงๆเลยนะครับกับคำว่าพูดไม่คิดนะครับทุกคนก็คือเวลาเราจะพูดอะไรออกมาเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วก็ไต่ตองก่อนนะครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับข่าวที่นายห้างมาคอมเมนต์ก็คือข่าวนะครับของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยที่ไปแสดงอยู่จังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับแล้วก็โดนพิธีกรเนี่ยต่อว่านั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังกลายเป็นนะครับกระแสโซเชียลอย่างมากสำหรับข่าวนี้นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงนะครับแฟนเพจของจังหวัดนั้นๆเลยก็ว่าได้ในตอนนี้นะครับท่ามกลางแฟนคลับครับทุกคนที่ส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านบอสโจนะครับหัวเรือใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับซึ่งต้องบอกว่าเมื่อเช้านี้ที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการลงข่าวไปเกี่ยวกับประเด็นรถแห่ด้วยที่โดนพิธีกรนะครับพูด ด้วยนะครับ ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมและก็เหมือนกับไม่ให้เกียรติกับทางด้านศิลปินนะครับที่ไปทำการแสดงด้วยนั่นเองครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าก่อนเริ่มแสดงด้วยซ้ำนะครับนะซึ่งทุกคนก็คงจะได้ฟังไปแล้วกับข่าวนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นท่ามกลางนะครับ เหล่าบรรดาแฟนคลับและเหล่าบรรดาคนบันเทิงคนที่อยู่ในแวดวงการหมอลำต่างๆครับที่เข้ามาให้กำลังใจทางด้านบอสโจนั่นเองครับทุกคนอุ้มอิมก็ได้มีโอกาสเข้าไปอ่านหลายๆคอมเมนต์นะครับแล้วก็เราก็ได้เห็นคอมเมนต์ของท่านในห้างนี่แหละนะครับฮักดีเรคคอร์ดเนาะที่ได้มาคอมเมนต์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนในแวดวงการเดียวกันครับก็ยังรู้สึกว่าออกมานะครับพูดเตือนคตินะครับสิ่งที่ไม่ดีให้กับ วงการนี้ด้วยนั่นเองครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าการใช้ถ้อยคำแบบนี้เนาะอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็มองว่า ไม่เหมาะสมนั่นแหละครับทุกคนอย่างที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้ดูตามสื่อต่างๆครับที่ออกมานั่นเองนะครับทุกคนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มอิ่มมองว่าเขาก็ได้รับผลกระทบแล้วแหละสำหรับคนที่ออกมาพูดนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือโอ้โห รถทัวร์เนี่ยไปจอดหลายคันกันเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับถือว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรใดๆหรือว่ายังไม่ได้มีหนังสืออะไรออกมาเลยอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับคณะกรรมการที่จัดงานนั่นเองครับทุกคนซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับได้นำเสนอไปนะครับก็สดๆเลยก็คือทางกลุ่มนะครับที่มีคนติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับสำหรับจังหวัดนั้นๆครับก็ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านแอดมินแล้วก็ทางด้านนะครับ คนในจังหวัดหรือว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในจังหวัดเนี่ยได้ทราบเรื่องนี้แล้วนะครับเหมือนกับว่าเป็นการทำให้จังหวัดเนี่ยเสียชื่อเสียงด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ได้รับทราบแล้วแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นรอให้จัดงานเสร็จนะครับหรือว่างานเนี่ยจบลงไปก่อนนะครับคิดว่านะครับทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะที่อยู่ในแวดวง จัดงานเนี่ยได้ออกมาพูดนะครับถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นเองครับทุกคนซึ่งเมื่อเช้านี้ทางด้านบอสโจเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับก็ได้ออกมาบอกว่าผมยังเคารพรักนะครับในคำว่าศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอยู่นะครับซึ่งต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้เนาะทุกคน จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยค่อนข้างที่จะจ้างงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย เยอะกว่าทุกๆจังหวัดเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าลูกหลานชาวจังหวัดศรีสะเกษอย่างน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับก็ได้เข้าไป สร้างชื่อเสียงให้นะครับแล้วก็ได้เข้าไปรับรางวัลของคนดีศรีสะเกษเนาะหนึ่งครั้งแล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าน้องเนี่ยทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับวันนั้นเนาะแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับชาวจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทางด้านบอสโจก็ได้พูดแล้วในไลฟ์สดว่าไม่ได้เหมารวมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้เหมารวมเกี่ยวกับจังหวัดศรีสะเกษแต่อย่างใดนะครับพูด ถึงบุคคลบุคคลหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ได้มีการออกมาพูดในงานนั่นเองครับทุกคนนะก็วันนี้เราได้เห็นถึงพลัง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแล้วก็ได้เห็นถึงพลัง ความ มีน้ำใจนะครับกับวงการศิลปินด้วยกันนะครับทุกคนหลายท่านครับที่อุ้มอิ่มเนี่ยไม่ได้พูดออกสื่อนะทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นก็สิ่งที่เราได้เห็นก็คือท่านในห้างนี่แหละที่พูดแบบว่ามีคติ สอนนะครับมีคติสอนสำหรับพิธีกรท่านนั้นเนาะพูดไม่คิดคิดไม่พูดนั่นเองครับทุกคนถ้าคิดอะไรได้ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะพูดออกมาทั้งหมดในความคิดของเราใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าออกสื่อมาหมดแล้วเนี่ยนี่แหละครับทุกคนสิ่งที่เราเห็นก็คือ เกิดการมหากาพย์เกิดการทัวร์ลงเกิดการพูดไม่ดีต่อกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่วิมวันนี้เนาะได้พูดกลางรายการก็บอกว่าอยากให้ทุกอย่างลงเอยด้วยดีนะครับอยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นเนาะอย่างน้อยแหละนะครับ ทางด้านหมู่บ้านนี้ก็เคยจ้างว่าจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเลยก็คือลูกหลานเนาะศรีสะเกษก็คือได้ไปมอบความสุขให้ วันนั้นก็คือเหมือนกับว่าทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาจัดโชว์พิเศษให้เลยนะครับเกี่ยวกับ โชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับให้เหล่าบรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ไปชมในวันนั้นเนี่ยได้ชมกันแบบ อลังการนะครับแล้วก็ทางด้านบอสโจก็บอกว่าทางทีมงานเนี่ยแสดงเต็มที่แล้วจริงๆนะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อยากให้อีกฝ่ายนะครับออกมาพูดเนาะออกมาพูดแล้วก็ถ้าผิดก็ต้องขอโทษหรือว่าถ้ามีเหตุผลก็ต้องออกมาชี้แจงนั่นเองครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของทั้งทางด้านหมอลำเองแล้วก็มี มีในกลุ่มคนที่ทำงานณตรงนั้นในหมู่บ้านเนี่ยก็ออกมาตอบโต้เหมือนกันครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้คนที่ออกมาพูดหรือว่าคนที่พูดในวันนั้นนะครับออกมาชี้แจงกับประเด็นดังกล่าวนะให้สังคมได้รับรู้นั่นเองครับทุกคนซึ่งตอนนี้ก็คือแบบว่าโอ้โหนะครับรุนแรงมากนะครับบนโลกโซเชียลเนาะนะครับตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ลดลาวาศอกเลยนะสำหรับชาวเน็ตไม่ว่าทางด้าน ฝั่งนั้นเนี่ยจะโพสต์อะไรนะครับ ก็มีทัวร์ไปลงก็มีคนไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากให้เรื่องจบเนาะอุ้มมองว่าก็น่าจะมีการออกมาพูดกันนะครับ เพราะว่าบอสโจก็ได้ออกมาพูดแล้ว แล้วก็เอาสัญญาเนี่ยออกมากางเป็นที่เรียบร้อยแล้วสัญญาคือชัดเจนมากเลยนะครับนะก็อยากให้เป็นแบบนั้นครับอ่าอย่างที่บอกครับว่า การแสดงซอดแจ้งของหมอลำเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเนาะอ่าแสดงอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยก็สามารถอารมณ์อร่วยได้ หรือว่าสามารถ เล่นต่อให้ได้นะครับ ตามที่เจ้าภาพเนี่ยต้องการนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็เล่นเกินแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงเต็มนะครับ เล่นเล่นเล่นเกินมา หนึ่ง ชั่วโมง ห้า นาทีด้วยซ้ำเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็นั่นแหละครับทุกคนบอสโจก็บอกว่ามีงานที่จะต้องไปต่ออีกหนึ่งงาน แล้วก็ระยะทางค่อนข้างที่จะไกลมากเกือบ สามร้อย โลนะครับ ก็หมอลำเขาก็ต้องเผื่อเวลาด้วยใช่ไหมครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ นะครับ ก็ต้องจริงๆก็ต้องตกลงกันเลยตั้งแต่สัญญาแล้วนะครับว่าอยากได้เวลานี้นะ อยากให้จบประมาณเจ็ดโมงนะ ต้องตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอพอสัญญามันเกิดขึ้นแบบนั้นเนี่ย มันก็แบบนะ เป็นข้อกังขาแล้วว่าไม่ได้ทำตามสัญญานั่นเองสำหรับทางด้านเจ้าภาพเนาะ นะสำหรับ วันนี้ก็เอาเรื่องราวของนายห้างนะครับฮักดีเรคคอร์ดเนาะมาเล่าสู่ทุกคนฟังว่ากับความคิดดีๆกับคติดีๆนะครับที่ท่านได้ออกมาคอมเมนต์ในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแส แล้วก็มาเล่าสู่ทุกคนฟังนั่นเองนะครับเนาะเรื่องนี้ก็คือแบบโอ้โหดราม่าติด สองสาม วันแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับ เช่นเคยครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ่มก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามาทักทายอุ้มอิ่มในรายการม่วนซื่นขึ้นร้อยสามด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ รักทุกคนนะครับ